หลายตัวอยู่เหรอ เอา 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 ฮึบ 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 โอ้ นั่น นั่น ตรงนี้ ตรงนี้ ข้างหลัง ข้างหลัง ออกไปแล้ว นู่น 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 เห็นนะหัว เห็นนะหัว นั่นแหละ นั่นแหละ พุ่น พุ่น พี่น้อง เห็นมั้ย สาว ส่วนขึ้น ส่วน เออ โอ้ย หลุดอีกแล้ว หลุด หลุด ไปไสละบาดนี้ อยู่อะ เอาแม่ แม่ เอานั้นเลย ทางนั้นเลย คุบ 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 เออ อึบ อึบ เออ เออ ใส่ได้ปะ โอ้ ได้หลายตัวนี่ ปลาค่อกับปลานิลครับ ไปแล้วพี่น้อง แอดมินบ่าวยุทธพาจ้วด ได้ปลาแล้ว สวัสดีครับ สวนไร่นาป่าตาเสริฐครับ มื้อนี้ช่วงเย็นๆ ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาจับปลา นี่ครับ อยู่บวก พี่น้องรู้จักบวกปะนี่ บวกของคลองไส้ไก่ครับ พี่น้องเบิ่งความโหดร้ายของธรรมชาติของความแห้งแล้งครับ คลองไส้ไก่แห้งบักคักเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งคลองไส้ไก่ยังแห้งเลยครับ บัดที่นี่ปลาที่เขาเจ้านะ ปลาที่อาศัยอยู่บริเวณคลองไส้ไก่นี่ครับ เขาก็เลยต้องมาเอา เพราะว่าเห็นปลาตะเพียนอยู่หลายตัวอยู่พี่น้อง ต้องให้มืออาชีพ ฮะ เห็นปะ นั่น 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 เออ บักหลาย บักหลายเลย เอาละ นั่นเด้ นั่นเด้ ปลาค่อติ เฮ้ย ค่อ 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 ระวังมันหมุนเด้อ เข้าฮอยเจ้าของมาได้ซ้ำเด้ เอาพี่น้องมาลุ้นนำกัน ปลาค่อปะน้อง คันปลาดุกตบหูมันเลยเด้อ นี่ให้ลูกไส้ เปปลาหยัง โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาหมอครับ ปลาหมอหนึ่งตัว
อ้าว หากินหมานกันนะ
โอ้ บ่เลยติวิง ใส่มือดีกว่า แม่นบ่ ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกัน ฮะ
มีไว้ที่หลัง เอาพี่
เห็นบ่ นี่แหละพี่น้อง ปกตินี่คันหน้าฝนนี่น้ำจะเต็มหมดเลยนะครับ
ปล่อยให้มัน
พอ
มันสิลอกคลอง
มาช่วงหน้าแล้งนี่ น้ำแห้งเบิดครับ อันนี้ตาสัน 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 เห็นบ่นั่นน่ะ บุยบุยอยู่นี่ข้างหน้านี่ เห็นบ่ ไล่ไปเขาห้อยของซะละ นั่นนั่นนั่น เห็นนั่น เห็นบ่ นั่นนั่นนั่น ปึ๊บ สองตัว สามตัว
เต็มเต็ม
เอา เต็มเต็ม
เอาแบบ
ปลานิล
ปลานิล
โยนมาให้แม่เลย
หนึ่ง สอง
โยนมาหนึ่งวิ่งแม่ เออ แม่
โอ้ย โยนมันหนักพันก่อน
นี่ครับ ปลานิล นี่
มันนี่เขาไป
โอ้ ได้ปลานิลนะครับ แต่ว่าข้างหลังก็มีผุน เห็นบ่ ข้างหลังเห็นบ่ อยู่นั่นนั่นนั่น เห็นบ่ เห็นแต่แผงเห็นไหม ข้างหลังอ่ะ นู่นนู่นนู่นอยู่นั่น นั่นละ
มันไปพุ่น มันปลาเดือดพุ่น มันไป
บัดนี้ปีนี้ ปีนี้ก็เลยสิลอกครับพี่น้อง ลอกคลองไส้ไก่
ลอก
ครับ หลังจากที่เอา <laughs> ปลาดิน ปลาดิ้น
อ้วนอยู่
โอ้ นี่ครับ ปล่อยเองนี่ บ่ได้เลี้ยงนี่ครับ น่าจะมากับ
อ่ะ เลยค่ะ
โอ้
อ้วนขนาดนี้ ปลาอ้วน
ปลาอ้วนมากเลย
เนื้อหวาน มันหลาย
นี่ปลานิลครับ
นี่ละ
อันนี้อยู่ข้างหลังเงาคานน่ะ ท่านนี่เบิดเด้ นี่ได้ปลาค่ออีกตัวป่ะนี่ โชว์พี่น้องเนี่ย ปลาค่อไหม เอาบ้านแล้ว หม่องนี้สิลอกไหมพี่น้อง นี่ครับ นัดน้องแมคโครมา
บ่แม่นมันอยู่ใน
วันที่ ต้นเดือนพฤษภาเนี่ยครับ
ได้บ่
ของแท้ตัวนี้
ยัง ปลาไหลติ มีเกล็ดบ่
มันมีช็อตเด็ดอยู่
ติ
มีช็อตเด็ด
หมวยปลาไหลแบบมีเกล็ดบ่ได้เด้
ปลาไหลเกล็ด
ปลาไหลอาจารย์นิ่งหนอง ปลาไหลมีเกล็ดเด้
อยู่ในไตนี่
ปลาไหลอีหลี มันมีเกล็ดอยู่อ่ะนะ
ปลาไหลเกล็ดกินทอง
เออ ปลาไหลอาจารย์นิ่งหนองเนาะ ครับ
อยู่ในนี่ละเนี่ย
พุ้นน่ะ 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 นบ นบ ข้างหลังเห็นบ่ บุญ บุญอยู่นั่น นั่น นั่น
ขึ้นก่อน
เออ สิล่อครับพี่น้อง <laughs> บอกว่าในจบรุ่นปลาย โอ้เห็นในแผงสังหลังอยู่ เอาแล้วจับเลยตีโชว์ตีปึ๊บ เอ้าหลุดโอ้ย
ปลาคอน้อย
พอมันหลุดมือแต่พอทำว่าเป็นปลาคอน้อย
แม่นเอากับปลาคอน้อยอีหลีแต่ว่าพี่ของใหญ่มันอยู่นี่
ของไงดิจกจกจก ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา จก
ของใหญ่ตรงนี้นี่แหละ
เป็นไหน มันกระลบอยู่นะมัน หญ้าหวาย
หมอปลาเย็นๆมาเลย
โอ้ พี่น้อง ขุดคลองใส่ไก่นี่ใหม่ๆนี่ขุดนี่ บักงามเลยเด้ นะครับ ขุดใหม่ๆนี่งามบักคักเลยเด้ เพราะมันยังบ่ทันมีน้ำเติม นะครับหลังจากนั้นนะครับพอเขาเติมน้ำ
3 ปี
ผ่านปีแล้วปีเราครับตั้งแต่ปี63ตอนนี้คือปี67นี่พี่น้องสภาพที่เขาเห็น คือการตื่นเขินนี่เป็นเรื่องธรรมดาเด้ครับเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องเขาต้องมีงบในการบูรณาการเฮ้ยเฮ้ย
ไปยัง
อย่าซิดมานั่งบีเด้อขี่ตมเต็มเต็มเลยเด้
ปลาคอปลาคอ
เห็นปะ
ไปยังปะ
ห้ามซิดอย่าซิดนะอย่าซิดนะ
นี่เขียวนี่
ฮะ
หลายตัวอยู่
หลายตัวอยู่เหรอ
นู่น
เอา ฮึบฮึบฮึบโอ้นั่นตรงนี้ตรงนี้ข้างหลังข้างหลัง
ใส่แล้วนะ
ออกไปแล้วนู่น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 
นี่นี่นี่หัวมันนี่นี่นี่
เห็นหัวเห็นหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละนั่นแหละ พุ่นพุ่นพี่น้องเห็นมั้ยสาวส่วนขึ้นส่วน เออโอ้ยหลุดอีกแล้วหลุดหลุด ไปใส่ละบานี่
อยู่
อยู่บ่ แม่นบ่เน็กลงขี้ตมเน็กไว้ เน็กเสียงไว้แม่บัดนี้หาพ่อบัดนี้
มาสาวถือกล้องให้
<laughs> เฮ้ย เอาผู้เดียวนี่ละบ่เห็นซ้ำ
โอ้ ไม่เห็นซ้ำ
ว่าแล้ว เน็กคักเน็กเนี่ย โอ้ย
เอาไหม
เอามาอีก มันเข่าห้อยเบิดเลยตี
บ่
ปลาคอพี่น้อง
เอาไหม
ซ้ำแข็งนี่ละ นั่นนั่นออกไปแล้วออกไปแล้ว
โอ้ปุ่นปุ่น
พุ่นพุ่นข้างหลังข้างหลังข้างหลังนั่นคุบคุบ
นี่แหละอยู่กอเนี่ยล่ะนี่ล่ะกอนั่นล่ะ
ฮะ
กอหญ้านั่นล่ะ
โอ้มัน
อุ้ยปุ่นปุ่นปุ่น
พุ่นพุ่นไปพุ่นแล้ว
ไป
ปุ่น
นี่หันละ
เอาดีกว่า
เอาพี่ก่อน
เอาแอดมินอยู่บ่ได้แล้วพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะเอาเลยแม่
นี่ตัวนั้น
เอาละครับ
กวนมันคือ
ฮะ แอดมินอดรนทนบ่ไหวครับ ลงแล้ว เพิ่นมีปัญหากินหมานได้พี่น้อง หากินหมาน เอาคือว่าหลายตัวด้วยนี่ ฮะ คือบ่ยกขึ้นจักตัว
ของดี ของดีต้องเอาไว้ก่อน
อย่าสว่าอย่าสั่นเถอะนะ โอ้ บ่ได้จักตัว มันออกไปน้ำข้างหลังน้ำลึกพุ่นพี่น้อง ตอนนี้แอดมินผมบ่ไหวแล้วครับ นี่ ครั้งหนึ่งในชีวิต มันเข้าฮอยเบิดเลยติ เข้าฮอยแล้ววะนบ โอ้ย กวนได้ตมมานี่ เอา
เอามา ดังปะปะ
โอ้ย
ตัวใหญ่ซ้ำเด้
ตัวใหญ่เด้ ไปคอสองสามตัวหมดนี้น่ะ มันดิ้นออกไปหมด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น เอาแล้ว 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 เอา แอดมิน แอดมินโชว์ แอดมินโชว์ แม่จับเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาแม่ แม่ เอาทางนั้นเลย ทางนั้นเลย คุบ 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 เออ อึบ อึบ เออ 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 ขวา ขวามือ จกเลย นั่นแหละ กำสองมือได้ไหมห่วย เออ นั่น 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 เอ้ย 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 เน็กไว้ เน็กไว้ อึบ กำแน่นๆ ฮะ
นี่ตัวนี้ละ
ฮะ เอาคือสิบ่เห็น
นั่นก็ฟุ้งขึ้น
นั่น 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 ข้างหลัง ข้างหลัง
หลุดตม ตมมัน
มันหมุนตมเด้
ตมบักเรื่องอะ
หมุนตมเด้ เพราะว่ามันเอาหัวอันปักขี้ตมแล้วมันเอาหางดีดๆๆๆ เข้าไปเลยเด้ บักคักเลยเด้ นั่น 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 ฮึบ ฮึบ เออ ได้ ได้ ล่าง ล่าง นั่น หลุด โอ้
ตมมันมึน ตมมันมึน
เออ ฮึบ นี่ ปลาค่อครับ บ่แม่นตัวนี้ ตัวใหญ่กว่านี้ ตัวนั่นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ นี่แหละ
นี่ นี่แหละ วิ่งอยู่ไส เอามาใส่ อย่ามา อย่ามา อย่ามาส่งใส่นี่ให้พี่น้องมึง นี่พี่น้อง โอ้
ปลาขอน นี่
ปลาค่อ ปลาค่อ
ปลาขอน ย่างวน
พี่น้องเบิ่งซอยกันครับ เห็นบ่
มันอยู่นี่เด่น
อยู่นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ พี่น้องเบิ่งซอยกัน
มันบ่อยู่ไสดอก ยำไปยำมา
มันอยู่นี่แหละครับ
เอาปลาตัวนึงอยู่นั่นเด้
แม่น มันบ่ไปไสดอก มันอยู่นี่ละ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ พี่น้องกันเห็นก็บอกแอดมินเด้อว่ามันดิ้นอยู่หม่องใด ข้างหลังบ่
นี่บอกมันนี่
แล้วมันดิ้นออกมากรึ๊ดๆ ข้างนอกอะ มันไปไสฮะ
ตมหมดหลาย
อยู่ในขี้ตมเหรอวะ
ไว้ไว้
ฮะ
อันนี้กวนเอามือแรงนี่ขึ้นแท้
เสียงดังบัวบัว โอ้ ฮะ เอาแล้ว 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 ของแท้ ของแท้ เฮ้ย
หลุด
ไปใส่วะ
เฮ้ย
หลุด
ไหนๆ จะคือว่าจังซั่น คือว่าไปใส่ไหน อย่าไป อย่าไป อยู่ในขี้ตมนั่นล่ะ บ่เห็นติแต่ว่าตำอยู่แม่นบ่
บ่
โอ้ พี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้บ่แม่นหาได้ง่ายๆ ครับ
ต้มเครื่องขายแล้ว ที่จำขายแล้ว
ต้องเป็นบ้านนอกนะครับ ต้องเป็นชนบทนั่นนะ แล้วก็เป็นวิถีชีวิตการหาอยู่หากิน
มื้ออื่นมันตายเลย มันบ่ขึ้น
สีลอกเลยพี่น้องนี่ครับ ก็เลยต้องปล่อยน้ำให้มันลด หรือว่าปล่อยน้ำให้มันแห้งครับ น้ำแห้งแล้วก็จะมีการลอก ลอกนี่ลึกกว่าเก่าพี่น้อง แล้วก็สิเพิ่มคูคันดินด้านในอีกนะครับ พี่น้องคิดเบิ่งนี่ขนาดขุด 2 เมตรได้ครับ นี่ ตอนปี 63 นี่ ตอนขุดนี่งามบักคักเด้ครับ ฐานนี่เมตร 50 ถึงเมตร 80 ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เบิ่งความ เขาเรียกว่า วันเวลาผ่านไปนะครับ ขี้โคลนขี้ตมหรือว่าดินก็สไลด์ลง ตื้นเขิน เพราะว่าสิเป็นบ่อหรือว่าคลองไส้ไก่มีเบิดล่ะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วนี่
ทางพุ่นแม่หมอนเอาแล้วเด้
พี่น้องผู้ใดขุดโคกหนองนาหรือว่าขุดคลองไส้ไก่นี่ จะต้องมีงบอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการบูรณาการหรือว่า แต่แม่นเครื่องจักรก็คือซ่อมบำรุงเนาะ ปลาขี้ตมติ โอ้ แสดงว่าปลาช่อนหรือว่าปลาค่อนี่สิอยู่ลึกอยู่ดอกครับ แล้วที่นี่สิมีนกไหมพี่น้อง นกตัวสีดำๆ ไหมครับ คล้ายๆ นก คือจะคล้ายๆ เป็ดนี่ คอยาวๆ สิมาดักกินปลาตามสระ แล้วส่วนนี้สิเป็นนกเจ้าเนาะ นกเจ้าตัวสีขาว หลายเลยพี่น้อง มาล่อกินปลาเล็กปลาน้อย ที่มันบ่
ตัวมันลึก
เออว่า
เท้าขึ้น มือมันโคตรเท้าขึ้นเอง
น้ำมันแห้งอะ มันบ่มีหม่องไป อ๋อ แสดงว่ามันอยู่ในนี่ติ
แม่น
ปลาค่อที่ว่ามันออกไปสี่ห้าตัวนี่ ออกจากนี่ไปคือบ่ได้เลยแม่นบ่ โอ้ เพราะมันเอาหัวปักลงไปพี่น้อง
ตมมันลึก
ก็มี หม่องนี้ก็มี
นี่ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งหอย
ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งต่อครับ เดี๋ยวในส่วนนี้พี่น้อง เดี๋ยวในส่วนนี้ เอาภาพ before after เอาเนี่ย before ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับ นี่เบิ่งบรรยากาศคลองไส้ไก่แบบนี้ นี่เบิ่ง เบิ่ง before ครับ พุ้นอะตัวหนึ่งอะ
ไหน
พุ้นครับ เบิ่ง before เดี๋ยว after เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าครับ ว่าเดือนพฤษภานี่ หลังจากที่เขามีการลอกคลองไส้ไก่แล้วสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับ มื้อนี้เอาภาพบรรยากาศการจับปลาข่อนบริเวณคลองไส้ไก่ แล้วก็เอาปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราต้องเจอได้พี่น้องเด้อ ต้องได้ก็ต้องเจอพี่น้อง ผู้ใดขุดคลองไส้ไก่หรือขุดสระนี่ จั่งใดก็ต้องเจอครับ ในเรื่องของความตื้นเขินนี่ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆครับพี่น้อง เอาภาพบรรยากาศม่วนๆ จวดๆ มาให้เบิ่งครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ นำภาพบรรยากาศของแอดมินบ่าวยุทธพาจวด เพิ่นไปจับปลา <laughs> จับปลา มือหนึ่งถือสวิงพี่น้อง อีกมือหนึ่งเนี่ยคือถือบัวรดน้ำไปใส่ปลา <laughs> บ่าวยุทธขับรถครับ เพิ่นเห็นปลาแล้วเพิ่นทนบ่ไหว เพิ่นกระโดดลงไปเอาเลยพี่น้อง ได้ปลาแล้ว ขี้ตมนี่ เนี่ยพี่น้องมึง ขี้ตมเลยนะครับ เต็มที่เลย จำขาเลยมันเถาะ <laughs> โอ้ ขี้ตมไหม บ่าวยุทธบ่มีขี้ตมครับ เพราะว่าบ่ได้ลง เป็นภาพบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ พี่น้องผู้ใดเคยมีภาพบรรยากาศแบบนี้ก็ <laughs> พิมพ์มาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาเลย นี่ นึกถึงบรรยากาศเจ้าของไปหาปลาข่อนบ่ นำไฮ่นำนา นำบวกเนาะ นี่ <laughs> ได้แล้ว กลับที่พักแล้วครับ นี่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า